ทริปฮ่องกงไซโคตอน 2023 กับ Box Match และสาวๆ ไปเที่ยวฮ่องกงกันค่ะ
วันนี้นะคะมินก็เตรียมตัวที่จะไปปั่นที่ประเทศฮ่องกงนะคะ ในงานฮ่องกงไซโคตอนค่ะ เตรียมจักรยานเรียบร้อย พร้อมที่จะบินไปปั่นแล้ว
วันนี้นะคะมิ้นพาพี่นูพี่นัทและน้องโรส ไปปั่นกันที่ฮ่องกงค่ะในงานฮ่องกงไซโคตอน เริ่มจากโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องกันก่อนเลย พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ เอากระเป๋าไปโหลดใต้เครื่องค่ะ ซึ่งเราต้องลากมาโหลดเองนะ พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลย จากกรุงเทพใช้เวลา 4 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วเราก็ถึงฮ่องกงกันแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
พอถึงแล้วนะคะ ก็ลากกระเป๋าออกสนามบินเพื่อไปใส่รถค่ะ เดินทางไปสู่โรงแรมของเรานะคะ
ตื้อตื้อตื้อนี่ไงหมดแล้วหนึ่งหมดแล้วสอง นาติ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป test ก่อนที่จะเริ่มปั่นไซโคตอนนะคะ เป็นการ test ปั่นจักรยานเพื่อที่เขาจะได้ดูว่าเราเนี่ยปั่นได้จริง ๆ ก็คือเป็นคนที่ปั่นจักรยานแบบแข่งแล้วเงี้ยแต่ว่าไม่ยากนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆทุกคนไป test กันมิ้น test มาแล้วปีก่อนนะคะ แต่วันนี้อาจจะต้อง test ด้วย
สิวหมาย พี่ต้องเริ่มจำแล้วนะ เพราะว่าตอนที่พี่ไปสั่งอาหารจานไม่ได้อยู่กับพี่นะครับนะซิวหมายคือขนมจีบกุ้ง
โอเค
นะครับ
ชูไม้ชูไม้
ซิวหมายแล้วก็แบบเรา
ตอนนี้กำลังถึงที่เราจะมา test แล้วค่ะ เพื่อทดสอบนะคะที่มิ้นบอกไป คือทุกๆปีเนี่ย ใครที่มาใหม่ก็ต้องเป็นการมา test ก่อนนะคะ ว่าเราปั่นจักรยานแบบว่าแข่งจริงๆ
พอมาถึงจุด test นะคะ เราก็เริ่มปั่นกันเลยค่ะ ซึ่งพี่ๆเพื่อนๆเราก็เข้าไปทดสอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็มี interview ค่ะ แล้วก็มีได้รับการสัมภาษณ์เล็กน้อยนะคะ
하나 둘 셋 아니요.
มิ้นหันมาเรียนมารับแล้วอะรถโรงเรียนมาแล้วนะคะ
หลังจากทำการทดสอบมาแล้วนะคะ เราก็แวะมาวัดแชกงกันค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าใครแวะมาฮ่องกง กลับมาโรงแรมแล้วค่ะ อย่างรวดเร็วมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ พักผ่อนกันเล็กน้อยเพื่อออกไปทานกันต่อค่ะ ขั้นตอนการกินนี่ พวกเราถนัดกันมากเลยค่ะ กินเสร็จก็เดินเที่ยวนะคะ เดินไปถ่ายรูปไปตามภาษาสาวๆค่ะ เมืองของเขานะคะ ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ มากี่รอบก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะฮ่องกงมาที่เดียวทั้งกินทั้งช็อปครบเลยนะคะ แถมครั้งนี้เราได้มาปั่นกันด้วยค่ะ แบรนด์เนม luxury เพียบเลยนะคะ อดใจไม่ไหวที่จะเข้าไปเดินดูค่ะ แต่ได้แค่เดินดูนะ แต่ที่ได้ซื้อก็คือขนมหวานเนี่ยแหละค่ะ ได้เดินชมเมืองตอนกลางคืนไฟสวยมากๆเลย กินเที่ยวช็อปเดินเที่ยวชมเมืองกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้เราต้องเริ่มปั่นไซโคลตอนกันแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวกลับไปเตรียมตัวนะคะ เดินกลับโรงแรมค่ะ ทริปนี้นะคะไม่ได้เช่ารถเลยค่ะ เดินอย่างเดียวเลยพอถึงโรงแรมก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมเพื่อปั่นพรุ่งนี้เช้าแล้ว ส่วนรถก็โหลดมาม่าสำหรับการปั่นพรุ่งนี้ 50 กิโลเมตรแล้วค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ที่ฮ่องกงไซโคลตอน 2023 พวกเราสาวๆ พร้อมมากๆ ที่จะปั่นชมวิวฮ่องกงในวันพรุ่งนี้แล้ว